เฮียกูเผาก่อนไอ้สัส
ถ้าก็ได้ช่วยกูทีกูมีเมใจอยู่18นะขอร้องถอยด้วยถอยได้ได้ยะ
แม่งเดียว
เมใจกู
อย่าไปสู้มันพูดมั่วที่มันไว้แต่กูจะฟัง ไอ้เฮียเลิกตามมานี้พี่มั่วเหรอ ไม่อยู่เลยนี่กูเป็นเอดีเฮียกูใครซาไอ้สัส
และเนื่องจากคนดูช่องพี่ส่วนใหญ่ไม่ได้กด sub ดังนั้นถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้ลองกด sub ดูนะครับ มันฟรีและคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ
มันจะไป
เราไปจริงเหรอเรามีอะไรสู้ได้ป่ะพี่นอกจากไอ้นี่
กระจู่แมวนี่ไง
อุ้ยเดี๋ยว
มันดุมากเลยว่ะ
กลัวแปลกละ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 
เฮ้ยเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้จุดไฟละ
โอ้มัน มั่วไอ้เหี้ยเอาจริง มันมั่วโคตร มันทำไปทำไมวะ
เฮ้ยไอ้มันวับไอ้มันวับ ไปกระโดดเข้าไปได้ปะแฟดเลยได้ปะ เฮ้ย ตีไงทีเดียวได้ทีเดียว เออ ทางกันทางวันไหน
พยายามแบบพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยไว้ ช่วยแมวด้วย
โคตรไร้สาระเลยไอ้เหี้ย นี่มันไอ้พวกเวียดนามนี่แม่งอะไรเหี้ยนักตีนั่นอยู่โอ้ยกูตีดิว่าช่วยเพื่อนดิว่าลูกกูจะไอ้นี่ดิว่าลูกกูจะช่วยเพื่อนดิว่าไอ้เหี้ยตายกันหมด
ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอ้ไม่เวียดนามไม่สนุกได้ไงไหวอะมันโคตรมันเลยสัตว์
ไม่ได้มาสู้อีกแล้วนะ ช่วยด้วย
เหี้ยกูขอคลิปก็ไม่ได้โอ้ยบ้าไปแล้ว อุ้ยเอาจริงไหมเนี่ย
ช่วยด้วย ต่อยได้ต่อยได้
ตายเนี่ยไอ้สัตว์
มึงฝากคนเดียวแล้วเนี่ย
เหี้ยเอ้ยกูน่าจะฟาร์มตั้งแต่แรกไม่น่าเสียเวลา
เฮียเซิร์ฟนี้มันรั่วจริง
ทำไมอ่ะเซิร์ฟเวียดนามมัน aggressive มากเลยเหรอ
มันเรียกว่า aggressive ยังไม่ได้มึงมันโรคจิตแต่พี่มันเป็นบ้า เหมือนมันเสี
มันแบบโรคจิตอะ
ยศูนย์นะมันเสียสมอง
ชอบสู้ชอบสู้เหรอ
ใช้คำว่าชอบนี่ยังน้อยเกินไปเลยพี่ใช้คำว่าคลั่งเลย
ใจเย็นนะรอคลิปเข้าอีกเดี๋ยวเลยอย่าเสียเลือดอย่าเสียเลือด
เออผมจะตีเอาไอ้นี่ตีเอา regen ของพี่อะ
แน่นอนกูต้องแพ้เพราะโหมดนี่ดิแม่งเอ้ย
หุยหุยมันเจ็บอ่ะนะเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยอีก18วิพี่มีอีกไหน เฮ้ยไป
ชื่ออะไรไม่รู้เลย
ทันเลย มึงโดนกระเจียวแมว <laughs> โดนกระเจียวเฮ้ยไปช่วยไปได้ปะช่วยได้ปะ
หนี
เอามาช่วยมาช่วยมาช่วยมา
ช่วยแล้วอ่ะพี่
เออเราช่วยมันช่วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยไหนอะพี่ช่วยอะไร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 
มันแย่งมันแย่งมาสู้แน่มาสู้แน่ไอ้เหี้ยพวกนี้มันสู้แน่นอน
เฉย มันปิดตัวปิดตัวตัวนู้นพี่ตัวนั้นสวยสวยสวย ตีได้พี่โอเคไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่นี่มันมาทัดแทนเลย
เฮ้ยทีเดียว
อุ้ยไม่ตายโอ้โหทีเดียว
สุดเลย
โอ้โหทีเดียวไม่ตาย เฮียเลียวแม่ง เพิ่งมา
กระจิ้วแมวสุดเลย
บอกว่าอย่าไปสู้มันมั่วๆอย่าไปไว้จากจะฟัง ไอ้เฮียเลิกตามไปดิพี่มั่วเหรอ คุยอยู่เลยนี่คุณเอดีเฮียคุณใครซาไอ้สัตว์ ไปทีนี้ไม่ต้องเสือกกลับมาเลยนะมึงไปอยู่กับมันเลยนะพี่
ตามหน้าที่เราต้องไป cover ปูกับมันแต่มันต้องไปสู้มันต้องแค่เอาปู
พอมันได้เสร็จมันก็ต้องไปมันก็รู้อยู่แล้วเป็นอย่างนั้นพี่รู้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่าไปคาดหวังให้มัน
แต่ว่า มึงทำไมมึงไม่ไป cover ปูมันเสียปูเราเสียแบบหนักเลย
ช่างแม่งไอ้เฮียช่างแม่ง ยังไม่ใช่เรื่องของกูไอ้สัตว์ปูไม่ใช่ปูกูพี่ สุดท้ายช่วยมันมาช่วยเลยแล้วปะไม่เคยไอ้เฮียพวกเฮียเนี่ย
มันสุดท้ายมันไม่ตีสุดท้ายมันไม่ได้ตีปูด้วยมึงดูดิ
ไอ้ห่าเอ้ย
แล้วแม่งไม่มีใครตายเลือดแม่งเหลือแบบ เหี้ยโคตรตลกเลยวะ
มันไม่กลับบ้านจริงด้วยไอ้เฮียกูว่าพวกเฮียนี่กลับบ้านเองไม่เป็นไอ้สัตว์แม่งต้องให้กูส่งกลับ
เทสมันหายไปแล้ววะขอตัวนึงนะ
ไหนบอกกูตัวเดียวพี่
มาช่วยเขาหน่อยดิ
ไม่กล้ามาเดี๋ยวช้ามาเต็มไงได้สิ่งนานๆ
อ๋อ
เฮ้ยไปดิ กระเจียวแม่แฮวอุ้ย
เอาสุดพี่
อุ้ยเฮ้ย ไอ้ไหน
พี่ใจเย็นๆ ได้
นี่ไงไหนอย่าทุบเรารอพี่โอก่อน มันเวลเราเฮ้ยเราสู้ได้แล้วเฮ้ยมุงคอมามุงคอมา ระวังระวัง
ได้พี่
เราตายนะถ้าเกิดมันแฟดอะเราตายนะเฮ้ยมันเนี่ย
มันมา
ไม่โดน
ตัดแม่งแฟดไอ้เหี้ย แล้วตายหมดไอ้นั่นก็ตายเหรอ วายอะ
ไอ้วายมันเข้าไปแบบคนละตัวกับเราโอเค
อย่าไม่กลับพี่อย่าไม่กลับนะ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 
ได้เลย อุ้ย
อย่าไม่กลับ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  พี่สัตว์นี่แมวเหี้ยมันแล้วอยู่ที่ผายสัตว์ โอ้ยแม่สว่างเอ้ยเดินมาช้า
เดี๋ยวไปปักหวาดก่อนกลัวมันกลัวป่ามนะกลัวป่ามนะ
โอ้ยมันอยู่มันวะพี่ ป่ามันกลับบ้านไปเมื่อกี้ตัวอะไรวะ กูจะฆ่าได้เมื่อกี้
เสริมดีไม่โคตรสนุกเลยวะ เฮ้ยกูมีอติมีทุกอย่างเลยนะไหน เอาแต่มึงไม่มีอติด้วยว่ะเราตีก่อนนะ อุ้ย ไอ้ซอสไอ้ซอสไอ้ซอสค้าใครดิก่อนใครดิ สวยเฮ้ย ไปอุ้ย วู้
แต่น่าจะโดนลิงแต่ถ้าลิงมา
ถอยวับได้วับได้วับ
ไหวบาเรียผมมาพอดี มาเจ็ตมาเจ็ตมาพี่เจ็ตมาเจ็ตมา
ไปวิ่ง ไม่ได้วับไม่ได้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
เฮ้ย มาทางนี้ทำไมวะ
เหี้ยผมจะแฟดออกไอ้สัตว์เอ้ยผมแฟดแล้วนี่
มา มึงมาทางพระรามสามทำไมเนี่ย ตอนแรกกูเห็นท่าไม่ดีกูก็จะทิ้งแล้วเมื่อกี้ ให้มันเลือกว่าจะฆ่าใคร
หลบได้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 
ไปมาทำไมไม่ได้มันเยอะเยอะ
สบายพี่ เอาติผมมาถ้าสมมติว่าผม W โดนข้ามมันได้พี่ดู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 
ดูอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
มันมีวอร์ดป่ะพี่
รีเลือดก่อนรีเลือดก่อน
สวย
เฮ้ย
นี่มันรอซัดเราอยู่ปะ
โดน
เฮ้ย สวย
นายสื่อ ดีอะไรวะละบึง ตีป้อมไม่แตกได้ป่ะ
ไม่ได้พี่ ยากเฮ้ยได้วะอันนี้
ถอย
พยายามอยู่พี่พยายามอยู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 ่ทิ้งกูเลยเหรอ พี่เฮียกูเผาก่อนเลยสัส
ช่วยมาเร็ว สู้ได้สู้ได้ ยิงอีลิงตาย
โอ้ไม่ตายเฮีย
ถ้าก็ได้ช่วยกูทีกูมีเมใจอยู่18นะขอร้อง
แม่งเดียว แหลกไปสัก
โอ้โหเมใจกูเริ่มใหม่ ไปเข้ามาช่วยบอลช่วยบอล นี่ก่อนเลย ทำไมตายหมดเลยวะ
งงกัน
ไม่ไหวแล้วนายต้องถอยวะ
ผมมีบาเรีย
มันพุ่งมาทีเราตายเลยนะ ตายก็แย่แล้วเกาะคนละที
ผมว่าผมมีบาเรีย
โอ้ยแต่เอสเรียวมันดันแบบ
อุ้ยเลนล่างแตกไอ้สัตว์แต่ไอ้นั่นก็
ไม่เรียวดันได้เยอะ
แตกไอ้นี่ก็แตกไอ้นั่นก็แตกไอ้เชี่ยไอ้พวกเฮียนี่แม่งโคตรโคตรขาดสติอ่ะมันไม่มีคำว่าถอยหลังสำหรับชาวเวียดนามจริงๆว่ะ
นี้ผมเดาไว้
แอปต้องเข้าไปเอาอุ้ยไม่ได้ว่ะไหนต้องถอยวะ <coughs> อุ้ย ได้อยู่นะซัดปะนะซัดปะ เอาไอ้เจ๊ก่อนได้ปะ สวยสวยสวย
เฮียไม่มีนี่หว่า โอเคสวยสวยสวยได้หมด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  มันต้องไปดิพี่
อุ้ยแมวเมใจ15 14เมใจได้แม่งบอกกับเซิร์ฟเวียดนามอย่างแท้จริงเลยแป๊บเดียวก็เต็มแล้วพี่มีราคาไหน ไม่ได้แล้ววะต้องปล่อยละ <coughs> เฮ้ย
อุ้ยเจ็บ
ถอยด้วยถอยเลยใจยะ ไม่ใจกู ไม่ใจกู จัดการมัน วิ เฮ้ยไปต่ออีกว่ะ ชิบหายแล้วพี่ใจกู สวยมาก ไม่เสียแรง มีตีอยู่ไหน เข้าได้มีตีอยู่ ชิบหายแล้ว เข้าแอดนี่ ตอนนี้เกาะโคตรเยอะได้นี่มาละดูเลยเกาะโคตรเยอะ
มาแล้วพี่
เฮ้ย ดูได้ปะ
ไม่ได้ดิพี่ สู้ไงอะ
เอาวิสวิฮิวให้
อะไรพี่
ต้องกลับบ้านแล้ว
ต้องกลับบ้านแล้ว อุ้ย หายแล้ว
รออยู่
ให้เวลาข้างหลังเราได้ข้างหลังเราได้มันเสียเวลากับเราเยอะมันเสียเวลากับเราเยอะ โอ้โหวายแม่งเล่นโคตรกระจอกเลย
สวย
สวย สวยเอเดียว ไล่ยิงแบบไม่สนแต่
วู้25
ไอเชีย500ตัวเป็นครั้งแรกเลยที่มันไม่ใช่อารามอะ โอ้ my fucking god man
อุ๊ย
อ้าว
ไหนมาพี่
โอ้โห ไม่มี นาฬิกาไม่มี ยี่วายโคตรกวกเลย แม่งไม่มีสมัยหรืออะไรวะอะไรเงี้ย สวยแต่ทีมเรานาทัศมันระเบิดแล้ววะเนี่ย นาทัศมันระเบิดพลังจัดแล้ว โบ26 17 32เออต่อฟอก หนักจะจัดมิดโอยตุ๋ยในกงหนงเซเว่นเคเทียนหลุยเสาองถุยเฟิงโดฟูโดฟูโด ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะด่าเรียนการของตรงข้ามว่าแบบว่าแม่มันเป็นกะหรี่โดนแบบว่าจนบาน อะไรสักอย่างประมาณนั้นนะ กูเดา
โคตรบันเลยว่ะเซิร์ฟนี้แม่งของจริงเหรอ
มันเกินไอ้เหี้ย มิด damage 7,000 7K โคตรกระจอกเหรอใช่เหรอเดี๋ยวนะไปดูดิ ไม่น่ารู้นะมันต้องเห็นก่อนนะว่า damage 7K ไม่น่าใช่นะว่า
เชียพี่ damage พอๆกับไอวายเลยอะ
24,000มาละฮะ 14,000 damage แมวเท่าไว ทุเรศเลย
ขอไปพักผ่อนขอพาแม่ไปเที่ยวเนื่องในวันแม่เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำงานอย่างมีความสุขครับ แม่ไม่ได้ไปเที่ยวเลยแม่อายุ70กว่าแล้วนะครับ
มั่วแม่ไปเที่ยวประจำแต่เธอไม่เคยพาแม่ไปเที่ยว
ไม่ต้องพูดแต่ไม่ต้องพูดแต่ไม่ต้องตูดขอร้องไม่ต้องตูด
แม่ใช้ชีวิตคุ้มกว่าเธออีก
เจอครับทุกท่าน